สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนแม่จีดจักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องขมุกขมุมอยู่
แกงเฮ็ด
สบายดีพี่น้องตามขบวนสิแกงเห็ดบด
ตำข้าวเบื่อสิแกงเห็ดบดพี่น้องเพิ่นว่า
ตามขบวนสิแกงเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ
เด้พี่น้องเห็ด
แกงเห็ดบดใส่ปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดบด ข้าวเบื่อ หันมาทางพี่บัดนี้
นะโม <laughs> บัง
พอเฒ่าก็เอานะโมให้แม่จีดเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่ซั่นกะ
สวัสดีพี่น้อง
สิบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
สวัสดีป้าลุงฮะสวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
<laughs> อยู่นำพ่อเฒ่าหั่นแหละเด้อล่ะเด้อ อยู่นำพ่อเฒ่าเด้อ ให้เบิ่งคลิปนั่นแหละพี่น้องให้เบิ่งคลิปอ่า
คลิปเพิ่นอาบน้ำแกง
เพิ่นอาบน้ำแกงเลยพี่น้องเด้อหักกระตอกการ์ตูนบ่ได้ให้เบิ่งดอกพี่น้องเด้
แกงกันฝนตกแต่น้ำท่วมแต่ฝน
น้ำท่วมพูนแต่เข้า เดือน เก้าเดือนแปด พอดีเครื่องท่อท่อนาแซ
พี่ฮักก็เห็นน้ำท่วมเนาะปีนี้แต่ละปีมันบ่ได้ท่วม
โอ้เขาบ่ถือว่าท่วมแดง
ถือว่าท่วมอยู่
แต่ว่ามันพอดีย่างไปมากก็ได้อยู่
เอาออกมาแล้วบ่อันน่ะ
ไม่หยัง
หมูสิมาเอือบปิ้งจ้ะ
จังหวะ สอนแตะผักสะแงงแม่กีดเพิ่นคิดว่า เพิ่นสิเก็บในนี่แหละพี่น้องเก็บในข้างเฮือนนี่นะโพู้นเพิ่นไปเก็บอยู่พู้นเพิ่นว่ามีบักหลายเบิ่งอยู่นี่พี่น้อง เต็มอยู่ผักสะแงง หลายแท้หลายว่า บ่เต้ก็ไปตลาดยังบ่มาพี่น้องไปซื้อปลาแดก แกง แกงเห็ด
แกงเห็ด
หม้อน้อยแท้ล่ะคือบ่แกงใส่หม้อใหญ่แม่ ใส่ปลานำเด้
ปลากับพ่อเดือ
ใส่ข้าวเบื่อลง
เพิ่นบ่อยากเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยๆพอดีกินเบิดเลยบ่ให้มันเหลือ
ใส่ข้าวเบื่อลงแล้วเรียบร้อย มีแต่ว่าหม้อพดยังแล้วจึงเอาปลาลงแม่เนาะ
เฮ็ดตกใหม่เลยเด้อ
ปรุงแล้วเรียบร้อย บ่เต้มาจะให้เพิ่นอนามัยพี่น้องจูดขี้เหงื่อยันลมพัดมันสิปลิว คนน้อยเฮาก็นอนน่ะพี่น้อย
อืมดูดมือแตกเลย
ทางนี้ก็เอาหลาน
พ่อแอก็ซื้อยาลดตังทรงคนเชียงขวางเพิ่นเอามาขาย ซื้อประมาณแปดสิบพันกีบเอามาแล้วก็แช่ใส่น้ำอันนี้กิน มื้อละตุก
มันละตุกบ่
ซื้อ
นี่ตัวนั้นยังบ่ได้หมดเลย
ลดตังทรง
นอนรับพอมาดี
นอนหลับดีบ่แม่
อืมแล้วก็บ่เจ็บหัวบ่วินหัวปานใด
บ่
ถือว่าดี
นอนพ่อมาค่ะ
เพิ่นมาเช่าเฮือนอยู่ในภาคทางนี่แหละพี่น้องภาค
พ่อแอก็เลยได้
ตัวหน้ากันเลยนะก็เฮือนแม่แม่น้อยค่ะ
ได้ยามาแต่เชียงขวาง
<coughs>
ก็ไข่ๆรู้สึกว่าไข่ก็คาร่ำคือเก่าหั่นแหล้วกินก็
เออเห็นว่าไข่ไข่ก็สิกินตลอด
กินเล็กๆน้อยๆว่านนี่ พ่อก็ยังบ่ได้กินนำเขาเจ้าเด้อแบ
บ่กิน
มีแต่หมูไก่
อันแล้วว่ามื้อน่ะเห็นเพิ่นนั่งกินลาบซี้นนำพ่ออันพ่อเฒ่าวันโทรมาเพราะว่าเจ้ากินนี่เจ้าบ่มีอาการเด้อเพิ่นไปอยู่เรือนผู้เดียวเด้อซะเฮาไปอยู่โรงหมอพู้น บ่ว่าพ่อพ่อกินหน่อยหนึงว่ะ
บ่ได้กินหลายเฮา
ย้านได้กินหน่อยหนึ่งก็ย้านเพราะว่าเฮามีเชื้อ
เฮ็ดคลิปนำเพิ่นเฮาก็กินคำหนึ่งสองคำบ่กินผัดมันก็ บ่เป็น แล้วก็เท่าสิกิน แล้วก็สิส่งมันสิเบิดแล้วก็ส่งไว้อีก
มันเป็นเม็ดบ่พ่อ
มันเป็นคือยางไม้นี่เอิ้น
บ่
เป็นก้อนคือก้อน
ก้อนยางไม้ยาง
ก้อนยาเป็นก้อนนะก็เรียกว่าคือยาดูก้อนค่ะบ่แม่นแต่เป็นก้อนเอาใส่น้ำเปื่อยละลายเลยบ่มีบ่มีขี้ฝุ่นบ่มีโฟมแบบใสเลยนะ
บ่
เด้อยู่ในตู้เย็น
กินกับบ่คมบ่ผาดสบายกินซื่อๆอยู่บ่ได้คมบ่ได้ผาดนะ
อืม
เออ
คือกินน้ำธรรมดาเนี่ยออกหอมๆนี่เออ
มีกินหน่อยนึงกินก็กินหักยาแล้ว
กินทางไม้นะ กินมันย่างไม้พี่ช่างแล้ว แล้วว่าดีหลายอย่างได้ดีตั้งทรงดีไขมันดีมีหยังเจ็บหัวหัวใจไปหยังธาตุลมก็ดีแล้วว่าอันไม่ยิ่งเฮานี่เป็นตกกันคันตกขาวก็ดี
ไขมันโอ้หัวใจ
บ่
เออ แล้วว่ามันดีหลายอย่างแล้วว่ายังยังห่อเดียวเลยห่อสุดท้าย ยังอยู่น้ำลาวเดี๋ยวนี้ขอยบ่มีเงินซื้อขอยมีเงินซื้อขอยซื้อเมียนอีก แปดสิบ
แล้วใกล้ๆนี่เรือนเราก็
เดี๋ยวกะ
อ่ะเดี๋ยวรอให้หม้อพดก่อนพี่น้องเพิ่นใส่แป้งนัวอิหยังแล้วปลาแดกใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอแต่ว่าหม้อพด เรียบร้อยแล้วก็ ใส่อันน่ะ ใส่ปลาผักนางตู่ลง
สิเอือบปิ้งให้อ้น
เข้าอยู่บ่มีดฮะบ่เข้าบอก
แล่ซี้นหมู แล่ซี้นหมูปิ้ง
ตอนถ่ายคลิปแล้วบ่
บางทีอ่ะ อันใดอัน แต่ละคนมันก็คลำบ่คือกันแหมเนาะเว้าพื้นเรื่องคลำนี่นะ เพิ่นว่าเอานางอ้นคือกินไก่แล้วเจ้าว่า ทางพี่เขา ทางแพทย์ทางหมอแฮ่งเต็กให้กินแบบ
กินบ่คือกัน
งัวเงียซี้นงัวแบบเผลอพี่อันเผลอข้าวเปียกมันนี่ค่ะ แบบ
บ่ได้กินให้กินให้กินเฮาก็บ่กิน
เอ่อ ให้ไปกินโลดซื้อมากินโลดบำรุงโลดเพิ่นว่า อันแพทย์หมอในโรงหมอหั้นนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ห้ามเลยเรื่องการกินนี่กินได้หมดเพิ่นบอกบ่ได้คลำเนาะ
ได้หยังอ้ายอยากได้หยัง
แต่ว่าเฮานี่คลำเองเฮาแต่คลำก็คือ
แม่นล่ะ
ปลาดอกปลาแดก
หมูนี่กินได้นี่ไก่กินได้กบกินได้ ประเภทกบนี่เพิ่นว่าว่าคันกินกาดีเพราะว่ากบนี่มันกระดูกมันไปต่อเองก็ได้นั่นต่อกระดูกก็ได้
ปิ้งปลา
ไก่กับไก่เป็นไก่ลาดเท่านี้แหละกับบ่เป็นไก่พันธุ์
อืมไก่พันธุ์ก็กินบ่ได้อีกพิษต้องกินไก่ลาด
หมูก็ต้องกินหมูอันนั้น
อืม
หมูหมูดำ ก็ได้แต่ว่าผู้คาร่ำผู้อยากพิษถ้าถึกอ้ายมันน้อยหนึ่งกับพิษถึกอ้ายมันน่ะสิงัวสิแบ่น่ะ
เฮาเฮาผัดว่าหอมได้กินอิหยังก็หอม
คันหอมแล้วบ่พิษกินหยังกับบ่พิษพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ลูกหาหกคนก็บ่เคยคาร่ำได้กินหมดทุกอย่าง
อืม
กินหมดทุกอย่างบ่เคยคาร่ำ
ได้ลูกกันลูกกับบริคาร่ำนางนกกันกิ๊กแกงน้องไม้คาตะลึงนั่นแม่เนาะ
บ่ได้ให้คลั่มให้คลั่มลูก
นางนก ได้ทะแบงนางไข่มุกเนี่ยกินแกงหน่อไม้
กินนมผัดจ้อยเฮาบ่บำรุงกับลูกกับบ่มีแห้งเอานมให้ลูก
นางกุ้งก็กินพี่น้องเพราะว่าแม่จีดเพิ่น บ่ให้คาร่ำเนาะ
คลั่มก็ได้คลั่มเลยเลย
แต่ว่าคาร่ำ คาร่ำมันก็ได้คาร่ำเลยแหละคันว่าบ่คาร่ำแล้วก็ได้หัวหน้ามากก็บ่ได้คาร่ำ เอือกหมู เอ้าลูกข่อยให้เลย
ตอนนี้ก็เอาปลาลงเลยไปพี่น้อง เราถาหม้อพดอีกบัดนี้ก็ เฮาก็ใส่ผักนางตู่แล้วก็ปรุงกินเด้อพี่น้อง แกงเห็ดบดใส่ปลานิลนะจ้า ผักนางตู่ลงพี่น้อง เสร็จแล้ว นิดลงหน่อยหนึ่งยันถือปลายันปลาเปื่อยเลย แกงเห็ดบดเฮาก็สุกแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาตั้งเตา ปิ้งอัน ปิ้งหมูให้อ้นบัดนี้พี่น้อง บัดนี้ก็ตั้งเตาปิ้งหมูให้อ้นเด้อพี่น้องเด้อ แกงสุกแล้ว บ่มีอัน หม้อกระทะสีสูงๆเนี่ยหน่อยหนึ่งมาใส่
มันหดเขาจังน้อยจังแปลงมัน อ้าวละโม
โมก็จอมป่วนจอมดื้อ จอมดื้อแห้งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ให้บ่เตซิวว่าผักบัวมาปลูก
มันสีหดๆเข้าเข้าจะแปลงใหม่อีกแล้วพี่น้อง นั่นกับมือ ให้อ่อนน้อย เสร็จสับ หน้าตา น่าอร่อย หมดจ้า หน้าตาน่าอร่อยนะ ปิ้งหมูเฮา เสร็จแล้วพี่น้อง ปิ้งให้อ้นแล้วตัวนี้ฮะของกินเพิ่น แกงเห็ดและของกินพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ หน้าตา ถือว่าแล้วบัดนี้ก็สิไป ตักแกงก็แบ่งเมื่อทางบ้านนั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดโอนใหญ่เพิ่นซื้อมาให้แม่จีดแกง แกงสุกแล้วก็สิแบ่งเมื่อให้เพิ่นเด้อจ้า แล้วก็ปิ้งหมูให้อ้นน้อย คลิปนี้มาฮอดนี้ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย